อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาภิกุติงกโรวเต โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา
ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสถิต ดัง หวังพระหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
โอ้โหอาสามค่ะ
อืม
โอ้โห
ใช่รำคาญตรงตื่นเช้านี่แหละ
มีคนแถมด้วย ค่ะเนาะอ่าขอเช็คเสียงนะ ยู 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 ยู
แปดอ่ะแปดเป็นตัว L แปดเป็นตัว L นะคะแปดเป็นตัว L อ่ะเก้าไปเลยตึงตึงโป๊ะเก้า เก้าแบบนี้แบบน่ารักน่ารักอย่างนี้ใช่ไหมตัว C มือก็หงิกเหมือนกันเนาะ เป็นตัว C เป็นเลขเก้า ทำแบบนี้ได้ไหมหรือต้องทำแบบนี้ก็ได้เก้าเป็นตัว C แบบนี้ก็ได้ C แบบนี้ก็ได้อ่ะ C อย่างนี้นะเก้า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 เอานิ้วลงมาเป็น C ตัวนี้เก้า อ่า ตึงตึงโป๊ะสิบ จึ๊บเป็น mini heart สบายมากไหมคะ เราทวนกันอีกรอบไหมคะ เราทวนกันอีกรอบ สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดอ่ะต่อไปค่ะถ้าต่อไปด้านซ้ายเหมือนเดิมเอาไปทางหลังข้างหลังข้างซ้ายอ่ะตั้งแขนขึ้นก่อน ตั้งแขนอ่ะข้างซ้ายก่อนลูกข้างซ้ายแขนซ้ายตั้งขึ้น ข้างขวาจับ กดข้อศอกลงค่ะกดข้อศอกเอาเท่าที่ไหวนะคะตึงๆนะเหมือนน้องมุกนะคะ แล้วก็นับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดอ่ะโอเคค่ะสลับข้างค่ะสลับข้าง ที่เราทำเราจะนับเลขไปด้วยทุกท่านต้องนับไปด้วยนะคะอย่ากั้นหายใจ เราต้องนับเลขไปด้วยเป็นการแบบหายใจไปด้วยเพราะไม่กั้นหายใจนะแล้วก็ จะเป็นการนับถอยหลังทำข้างละหนึ่งนาทีคือนับหนึ่งถึงหกสิบแต่ข้าง ตัวตรงก่อนตัวตรงก่อนอย่าเพิ่งลงอ่ะตัวตรงอ่ะ อ่ะแล้วลงไปพร้อมกันนะ หนึ่งสองสามสี่ศูนย์ห้าสิบหก ห้า หกเจ็ดแปดอ่ะรอบที่สองค่ะลงเลยหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ห้าสิบหกห้า หกเจ็ดแปดรอบที่สามลงเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ห้าสิบหกห้า หกเจ็ดแปดรอบที่สี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ห้าสิบหกห้า หกเจ็ดแปดรอบสุดท้ายค่ะหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ห้าสิบหกห้า หกเจ็ดแปดอ่ะโอเคค่ะย่ำเท้าย่ำเท้าย่ำเท้า เออเหงื่อซึมแล้วเนาะ โอเคค่ะเป็นไงบ้างสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบไม่ต้องยกสูงมากนะคะ ไม่ต้องยกสูงมากเอาแค่นี้พอขาเหยียดตึงโอเคนะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังกันนะคะ เริ่ม หกสิบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อต่อยนะคะ นางสาวเพ็ญประภาบานสดชื่นค่ะ มีครั้งที่แล้ว มีใครจำได้ไหมคะ
จำได้แต่เป็นประภา
จำได้ไหมเพ็ญประภาใช่ค่ะเพ็ญประภาบานสดชื่นนะคะนักสังคมสงเคราะห์ค่ะเป็นข้าราชการไหนก็ฝากตัวด้วยนะคะ ก็ถ้ามีอะไรที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุ คนพิการหรือว่าเด็กที่เรา เอ่อรู้จักอะไรเนี่ยค่ะ ก็ ถามมาได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ชื่ออะไรคะ
กัญญาพัฒน์ชัยสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะนี่ก็สมาชิกใหม่ยินดีต้อนรับ ชื่ออะไรคะ ปากกาค่ะ สมาชิกใหม่หมดเลยนี่คนเก่าเราไม่มีใครเกิดเลย ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะสมาชิกด้วยกันก็จะจัดวันเกิดให้เพื่อนๆนะคะช่วยกันซื้อดอกไม้คนละยี่สิบบาทนะคะ ส่งให้เพื่อนๆแล้วเงินตรงนี้เราก็เอามาเป็นค่าน้ำค่าขนมแจกให้กับคนในชมรมนะคะและเดี๋ยวจะแจกให้ ทุกๆคนนะคะ ก็ยี่สิบบาทเนี่ยก็เอากี่ดอก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม่บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำทะเล
ชมรมผู้สูงวัย ห้าสิบหกทับเจริญดี เป็นศักดิ์เป็นสี คนดีที่มีน้ำใจไม่เป็นที่สองร้องชมรมใดๆไม่เป็นที่สองร้องชมรมใดๆยอมอุทิศตนให้เพื่อผู้สูงวัยได้พัฒนา ชมรมของเรา จะก้าวเดินหน้าไปไกล ต้องร่วมจิตร่วมใจ ฝักใฝ่ในวิชาทบทวนความรู้ที่ครูสอนมาทบทวนความรู้ที่ครูสอนมาเพื่อนำวิชาทบทวนศึกษาพัฒนาตนเอง ชมรมผู้สูงวัย ห้าสิบหกทับเจริญดี เป็นศักดิ์เป็นสี คนดีที่มีน้ำใจไม่เป็นที่สองร้องชมรมใดๆไม่เป็นที่สองร้องช มรมใดๆยอมอุทิศตนให้เพื่อผู้สูงวัยได้พัฒนา ชมรมของเรา จะก้าวเดินหน้าไปไกล ต้องรวมจิตรวมใจ ฝักใฝ่ในวิชาทบทวนความรู้ที่ครูสอนมาทบทวนความรู้ที่ครูสอนมา เพื่อนำวิชาทบทวนศึกษาพัฒนาตนเอง